สวัสดีครับเพื่อนๆในช่อง YouTube คนบ้านเดียวกัน Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง เป็นเครื่องสลับสายโทรศัพท์สนามนะครับ อี ที ซี อี ที อี ซี นะครับ จากประเทศอิสราเอลครับ แกะกล่องเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สิ่งของก็ตามนี้เลยครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดนี่ตัวเครื่องครับ นี่ครับ จากประเทศอิสราเอลครับ ของบริษัท Elbit Systems อิสราเอลครับ นี่ครับ ให้ดูครับ มีช่องเชื่อมต่อสายโทรศัพท์สนามจำนวน แปด ทางสายครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีแบตเตอรี่ สอง เครื่องที่ชาร์จ อันนี้สายสำหรับต่อเข้ากับขั้วแบตรถยนต์ครับ ใช้ได้กับแบตรถยนต์ด้วยครับ นี่ครับ เชื่อมต่อเข้ากับหน้าเครื่องครับ นี่ก็คือเป็นสาย power มันนะครับ นี่ครับ เข้ากับพอร์ตตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย อันนี้สายลายสายลายนะครับ ต่อเข้ากับ เข้าที่พอร์ตหน้าเครื่องไปยัง เราเตอร์ อันนี้ก็เป็นสาย ใช้กับไฟบ้านครับ นี่ครับ พลังงานจากไฟบ้านก็ได้ครับ นี่ครับ นี่เชื่อมกับ ตัวเราเตอร์ครับ มันจำเป็นต้องใช้กับเราเตอร์ครับ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ใช้กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้เราเตอร์ ตรงนี้ปลั๊กของตัวเราเตอร์ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ใส่ด้านหลังครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับเครื่องครับ ที่จำเป็นต้องใช้ตลอดเวลาครับ ทีนี้เราจะพาไปดูครับว่า โทรศัพท์สายตัวนี้ใช้กับโทรศัพท์สนามประเภทไหนครับ นี่ครับ ใช้กับโทรศัพท์สนามตัวนี้ครับ อี ที พี วัน ครับ จากอิสราเอลเหมือนกันครับ มาดูกันครับ นี่ครับ การใช้ก็ต้องใช้สายโทรศัพท์ เพื่อเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับตัวหน้าเครื่องครับ นี่ครับ พอร์ตของมันหน้าเครื่อง ก็จะมี แปด พอร์ตครับ เชื่อมกับโทรศัพท์สนาม ตัวนี้จะเป็นตู้เพื่อใช้สลับสายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ